เข้าสู่ช่อง Elite Trading Club นะฮะ วันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของความรู้พื้นฐานทางด้านของ Technical Analysis นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยมีความเข้าใจว่าตลาด Forex คืออะไร มีความเข้าใจเรื่องของการเป็นเทรดเดอร์แล้วก็การเก็งกำไรแล้วเนี่ยนะครับเราก็จำเป็นมากเลยนะครับที่จะต้องมีความรู้พื้นฐานทางด้านของการวิเคราะห์กราฟนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็น อี พี หนึ่งนะครับในการพูดถึงเรื่องของพื้นฐาน Technical Analysis นะครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันนะครับใน part ของ Support Resistance หรือว่าแนวรับแนวต้านนั่นเองนะฮะอ่ะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูในสไลด์กันเนาะนะครับ อ่ะโอเคครับเอ่อต้องบอกก่อนเลยนะว่าเอ่อเทรดเดอร์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เขาเทรดเนี่ย ผมเชื่อเลยครับว่าหลายคนที่มีประสบการณ์ในการเทรดหรือว่าหลายคนที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ย องค์ประกอบพื้นฐานที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เลยเนี่ยมันก็คือคำว่าแนวรับกับแนวต้าน ซึ่งแนวรับกับแนวต้านเนี่ยอ่ะเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินในโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับก็คือใน Facebook เนาะที่เขาบอกว่า เอ่อชนรับชนต้านนะครับวันนี้เราจะได้รู้กันว่าจริงๆแล้วแนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นองค์ประกอบอะไรนะครับแล้วก็เอาไว้ใช้ดูอะไรบ้างเนาะนะครับอ่ะเราลองมาอ่านข้อความที่เป็นลักษณะของเอ่อลายลักษณ์อักษรกันดีกว่านะครับแนวรับแนวต้านหรือว่า support resistance เนี่ยคือราคาที่มีซื้อหรือขายในอดีต โดยในอนาคตหากราคากลับมาบริเวณดังกล่าวเหล่านักลงทุนคาดการณ์ว่าจะมีแรงซื้อหรือแรงขายอยู่บริเวณดังกล่าวแนวรับนะครับจำง่ายๆนะครับคือมีหน้าที่รับเพื่อไม่ให้ราคาเนี่ยทะลุผ่านไปหรือเรียกง่ายๆก็คือเวลาที่กราฟมีการลงมาแบบนี้ฮะกราฟมีการลงมาแบบนี้ แนวรับเนี่ยจะทำหน้าที่ในการทดสอบนะครับ เพื่อทำให้ราคาเนี่ยไม่ผ่านนะครับถ้าราคาไม่ผ่านแล้วเด้งขึ้นต่อแบบนี้เราประมาณได้เลยครับว่านี่คือแนวรับนะฮะ แนวต้านนะครับจำง่ายๆว่ามีหน้าที่ต้านไม่ให้ราคาทะลุผ่านไปอ่ะเราลองมาดูภาพขวากับภาพซ้ายนะครับปกติเวลาที่เราเทรดเนี่ยเราก็ต้องดูกราฟเนาะนะครับทุกครั้งที่กราฟเนี่ยมีการ test นะครับตรงนี้เนี่ยแล้วไม่ผ่านหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ เราก็จะ mark ไว้เลยว่าตรงนี้คือแนวต้านนะครับพอราคามันขึ้นไปอีกรอบนึงใช่ไหมครับมันไม่ผ่านอีกแล้วนะครับเราก็จะมองว่าแนวต้านอันนี้มีความแข็งแรงสูงนะครับแล้วก็เสร็จแล้วครับลงมาอีกจังหวะที่มันเป็นแนวต้านแบบนี้ เราดูข้อมูล สอง อันในอดีตใช่ไหมครับว่า สอง อันเนี้ยมันไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันไม่ผ่านครั้งที่ สาม ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เราก็กด position short หรือ position sell นะครับ แล้วก็มาเก็บที่แนวรับนะครับ มันหมายความว่าแนวต้านคือแนวที่กราฟหรือกราฟแท่งเทียนเนี่ยมีการสัมผัสกันนะครับ เกิน สอง ครั้งแล้วไม่ผ่านตรงนี้เราจะใช้คำว่าแนวรับนะครับ อันนี้คือทริคในการดูนะ นะฮะแนวต้านนะแนวต้านนะครับ แล้วก็แนวรับก็เป็นหลักการเดียวกันนะครับ มีการ test เกิน สอง ครั้งแล้วไม่ผ่านเนี่ยเราจะเรียกว่าแนวรับ เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของคำว่าแนวรับแนวต้านนั่นเองนะฮะ อ่ะเรามาดูตรงนี้นะครับที่เป็นเกตเนาะข้อเท็จข้อเท็จจริงเกี่ยวกับแนวรับแนวต้านนะฮะอ่ะเราลองมาอ่านกัน แนวรับแนวต้านคือโซนราคานะครับ หรือบริเวณไม่ใช่เส้นราคาแบบเป๊ะๆ มันหมายความว่าไงครับ ถ้าเราดูกราฟใช่ไหมฮะ เราจะเห็นว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันจะใช้กรอบในการเล่นเป็นโซนนะครับ มันจะไม่ได้ใช้กรอบในการเล่นแบบเป๊ะๆแบบไส้เป๊ะไส้เป๊ะนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นโซนในการเข้านั่นเองเนาะนะครับ แนวรับแนวต้านใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจหรือการคาดการณ์เท่านั้น ไม่ได้แปลว่าจะเป็นไปตามเทคนิค ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันหมายความว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันมีโอกาสในการทะลุได้เสมอ ทุกครั้งที่มีการทะลุเนี่ยสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญเลยนั่นคือการตั้ง stop loss นะครับนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยคาดการณ์ว่ามันคือแนวรับแล้วเอาอยู่แล้วราคามันหลุด เราคาดการณ์ว่าแนวต้านมันเอาอยู่แล้วราคามันหลุด เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ราคาเนี่ยจะไม่ได้เป็นไปตามเทคนิค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในจังหวะที่เราพลาดเรามี stop loss และคุมความเสี่ยงดีนะครับ ภาพรวมในการเทรดเราเนี่ยก็จะได้ในระยะยาวนะครับ เมื่อแนวรับทะลุผ่านไปจะเปลี่ยนตัวเองเป็นแนวต้านฟังดีๆนะครับ และเมื่อแนวต้านทะลุผ่านไปจะเปลี่ยนเป็นแนวรับ หลักการของมันนะครับง่ายมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมวาดดูนะ เราเห็นกราฟทางด้านซ้ายใช่ไหมฮะสมมติตรงนี้คือแนวต้าน นะครับพอกราฟมันทะลุกลับไปเนี่ยกราฟมันจะ ปรับหน้าที่และปรับบทบาทนะครับ จากคำว่าแนวต้านเป็นแนวรับทันทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกราฟจริงเนาะ นะครับอ่ะกราฟที่ทะลุแนวรับเนี่ย แนวรับพอมันพอพอมันทะลุไปเนาะมันก็จะวิ่งใต้เส้นที่ทะลุถูกไหมครับ ถ้ามันมาเด้งอีกทีนึงเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าแนวต้านทันทีนะฮะเราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าแนวต้านทันทีเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะน่าจะเข้าใจนะครับอ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างในสไลด์กันดีกว่านะครับ อ่ะ แต่ว่าแนวรับแนวต้านที่ผมพูดถึงเนี่ย มันคือแนวรับแนวต้านในสภาวะที่ตลาดเนี่ยปกติ หรือในความเป็นจริงแล้วมันคือแนวรับแนวต้านขั้นพื้นฐานที่เป็นแนวรับแนวต้านแนวนอน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย support resistance หรือแนวรับแนวต้านเนี่ยมันไม่ได้มีแนวรับแนวต้านที่เป็นแนวนอนเพียงอย่างเดียวนะครับ มันจะมีแนวรับแนวต้านที่เป็นแนวเฉียง นะครับ แล้วก็จะมีแนวรับแนวต้านที่เป็น demand supply ก็คือแนวที่มีแรงซื้อมากกับแรงขายมาก ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปดูใน อี พี ถัดไปเนาะนะครับ แล้วก็ เอ่อแนวรับเนี่ยก็จะมีทั้งแนวรับที่เป็นแนวรับ แนวนอน ตรงเนี้ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำว่า horizontal line นะครับอ่ะฟังดีๆนะครับ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้ horizontal line นะครับ แต่ว่าแนวต้านที่เป็นกราฟชันอย่างเงี้ย เราจะใช้คำว่า trend line นะครับ เราจะใช้คำว่า trend line นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ นะครับอืม ในภาพนี้นะฮะ อ่ะ แล้วคำว่าแนวรับแนวต้านประเภท trend line เนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างไงนะฮะ มันเป็นลักษณะของแนวรับแนวต้านที่เป็นเส้นเฉียงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติกราฟเนี่ยขึ้นไปลักษณะแบบนี้ กราฟเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนที่นะฮะ อันนี้ผมต้องวาด ผมต้องไปวาดใน Trading View น่าจะดีสุด นะครับเอ่อแนวรับแนวต้านเนี่ย ตรงเนี้ยจะทำหน้าที่เป็นแนวรับ ตรงเนี้ยจะทำหน้าที่เป็นแนวรับ ตรงเนี้ยจะทำหน้าที่เป็นแนวต้าน ตรงเนี้ยจะทำหน้าที่เป็นแนวต้าน ถ้าเราตีกรอบอย่างเงี้ย มันหมายความว่ากราฟก็จะมีการเคลื่อนที่อยู่ในกรอบอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือกรอบแนวรับต้านนะฮะ แต่ว่าแนวรับต้านประเภทนี้เขาเรียกว่าแนวรับต้านที่เป็น trend line นะครับ นะฮะ นะฮะ แนวรับต้านที่เป็น trend line เนาะ อ่ะ นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าจะเข้าใจกันทุกคนนะครับ อ่ะ อย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือแนวรับ trend line อ่ะ อันนี้คือแนวต้าน แนวรับแนวต้านที่เป็นแนวนอน อ่ะ ดูสไลด์ก่อนนะฮะ อันนี้ก็คือ trend line เห็นไหมครับ หน้ากราฟจริงเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือ trend line นะครับ เนี่ย จุดเนี้ย ตรงเนี้ยเรามองว่าเป็นแนวรับแนวต้านทั้งหมดนะครับ แนวรับแนวต้านทั้งหมดนะครับ แล้วก็เนี่ย อันเนี้ยก็คือนะครับ แนว แนวต้านถูกไหม อันนี้ก็คือแนวรับนะฮะ อันนี้คือแนวรับแนวต้านที่เป็นเส้นเฉียงนะฮะ อืม นะครับ เราต่อกันเลยดีกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะนะฮะ คำว่าแนวรับแนวต้านเนี่ย อ่ะ เรา เรายังไม่จบเนาะสไลด์นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยฮะ อันเนี้ยสองครั้งเนี่ย อันเนี้ยสองครั้งนะครับ เรามองว่าตรงเนี้ย เป็นแนวรับนะครับ ตรงเนี้ยเป็นแนวรับ อย่างเงี้ยหนึ่ง และอย่างเงี้ยครั้งที่สองนะครับ ถ้าราคาลงมา test อีกรอบนึงเนี่ย ก็จะมีโอกาสเด้งขึ้นไปเนาะ เพราะมันคือแนวรับ เพราะกราฟมันไม่ได้หลุดแนวรับอะฮะ อันนี้ก็แนวรับ trend line นะครับ นะฮะ แนวรับ trend line แนวรับ horizontal line นะครับ อ่ะ แต่ว่ามันจะมีอันสุดท้ายเนาะที่ผมพูดไปในสไลด์แรกนะครับ ก็คือคำว่าแนวรับที่เปลี่ยนเป็นแนวต้าน สมมุติเนี่ยครับ เราเข้าออเดอร์ buy นะครับ ตรงนี้นะฮะ เราได้กำไรแล้วใช่ไหมครับ จากการที่เก็บที่แนวต้านนะครับ ตรงนี้คือแนวต้านนะฮะ ตรงนี้คือแนวต้านนะ เนี่ย กรอบตรงนี้คือแนวต้าน พอเสร็จแล้วเนี่ย ราคากราฟลงมาแล้วหลุด จังหวะหลุดนะฮะ เราก็ stop loss ใช่ไหมครับ เอส แอล ไว้ตรงนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นพอมันหลุดมาแรงๆเนี่ยไอ้ตรงแนวต้านตรงเนี้ยไอ้ตรงแนวรับตรงนี้นะฮะแนวรับตรงเนี้ยมันก็กลับมาเปลี่ยนเป็นแนวต้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอมันเด้ง retest ตรงเนี้ยครับเราก็สามารถที่จะกด position เอ่อกด position sell นะครับแล้วก็มาปิดที่แนวรับตรงนี้ได้นั่นเองนะครับอ่านะครับภาพจะเป็นประมาณนี้อ่ะมีอะไรอีกไหมนะฮะในสไลด์อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างของกราฟจริงกันดีกว่านะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นกราฟของราคาทองคำเราจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าตรงเนี้ยมันคือตรงเนี้ยมันคือแนวต้านถูกไหมครับตรงเนี้ยมันคือกรอบแนวต้านนะครับเราดูยังไงครับว่าตรงเนี้ยมันคือกรอบแนวต้านนะฮะตรงนี้เลยครับเนี่ยมีการ test กันครั้งแรกนะครับนะฮะ test กันครั้งแรกนะครับตรงเนี้ยเรามองได้เลยนะครับว่าตรงเนี้ยราคาไม่ผ่านพอเราเด้งพอมันเด้งขึ้นพอมันเด้งขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือหกสิบสามถูกไหมครับราคาเนี่ยเราก็ sell ตรงนี้นะครับแล้วเก็บ ที พี ที่ตรงไหนนะครับก็คือแนวรับซึ่งแนวรับก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับกรอบกรอบแนวรับคือตรงนี้นี่อ่ะอ่าอ่านะนี่กรอบแนวรับคือตรงนี้เก็บภาพนะฮะเก็บภาพนะฮะอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างกันต่อนะครับสมมุตินะครับสมมุติภาพนะครับใน time frame เอช โฟร์ นะครับอ่ะเราดู time frame เอช โฟร์ ดีกว่าจะได้ง่ายนะครับสมมุติเราตี trend line นะครับเราตี trend line ในชุดนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าพอเราตี trend line เนี่ยตรงเนี้ยก็คือหลักก็คือแนวรับของเส้น trend line ตรงเนี้ยก็คือแนวรับของเส้น trend line มีการ test กันสองครั้งมันหมายความว่าแข็งแรงถูกไหมครับเพราะมันหมายถึงว่ามันแข็งแรงใช่ไหมครับพอถึงตรงนี้ปุ๊บเรากด order buy นะครับก็เราก็ได้กำไรเยอะเลยเห็นไหมครับในชุดนี้อันนี้คือลักษณะของการเทรดในลักษณะของการวิเคราะห์ด้วย trend line นะครับนะครับหรือแนวรับแนวต้านที่เป็น trend line นั่นเองอ่ะเรามาดูอันถัดไปนะครับอันถัดไปที่เป็นภาพภาพอ่ะเดี๋ยวผมจะหาภาพให้ดูเพิ่มเติมนะอ่ะอย่างเช่นคู่นี้ก็ได้ครับอ่าก็คือคู่ จี เอ เนาะนะครับคู่ จี เอ เราจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับอันนี้คือออเดอร์ที่ผมเพิ่งเพิ่งชนะในในการเทรดไปนะฮะเพิ่งชนะในการเทรดไปนะครับเอ่อผมเห็นว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอ้ตรงกรอบราคาตรงเนี้ยครับอ่ะสมมุติเราเราเห็นกราฟเราเห็นกราฟแค่นี้ก่อนนะฮะเราเห็นกราฟประมาณนี้เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยครับมันคือมันคือแนวต้านถูกไหมครับตรงเนี้ยมันคือแนวต้านอ่ะเราเราจำภาพก่อนนะฮะตรงเนี้ยมันคือแนวต้านนะครับเพราะมันมีการเพราะมันมีแท่งเทียนเรียงกันสี่ตัวเนาะมันมีการ test กันเนี่ยในมันมีการ test กันสี่ครั้งแล้วนะครับแล้วก็แล้วก็มองว่าเอ่อตรงเนี้ยคือแนวรับอ่ะแนวรับตีไว้ประมาณนี้นะครับเราก็สังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเอ่อราคาเนี่ยมันมีมันมีการเกิดนะครับมันมีการเกิดในลักษณะที่เรียกว่าเกิดแนวต้าน trend line นะครับเกิดแนวต้าน trend line นะครับและตรงเนี้ยก็มีแนวต้านอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นแผนของผมก็คือแผนของผมก็คือนะครับแผนของผมก็คือ ผมควรจะ sell ตรงนี้นะครับ ผมควรจะ sell ตรงกรอบแนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปปิดตรงแนวรับตรงนี้นะครับ อ่ะนะครับอ่ะวาง stop loss ไว้ สองร้อยหกสิบ point นะครับ วาง ที พี ไว้ที่พันจุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะ สังเกตเห็นไหมครับ ราคามีการชนแนวต้านนะครับ แล้วมีการจิ้มออกไปเล็กน้อยนะ แล้วราคาก็ลงมาถึงแนวรับ ตรงนี้ครับเราได้และพันจุด เราได้และพันจุดนะครับ ในในชุดนี้เนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูเพิ่มเติมที่เป็นคู่อื่นกันดีกว่านะครับ อ่ะทองคำลงมาแล้วเห็นไหมนะครับ สวยเลยนะครับ เอ่อ สมมุตินะครับ สมมติแนวรับที่เปลี่ยนเป็นแนวต้าน อ่ะ แนวรับที่เปลี่ยนเป็นแนวต้านเนี่ยดูยังไงนะ สมมติเราดูชุดนี้นะครับ อ่ะ เราตีกรอบก่อนนะฮะ ตรงเนี้ยคือแนวรับเห็นไหม ตรงเนี้ยคือแนวรับนะครับ เนี่ยแนวรับ ตรงเนี้ยคือแนวรับ แล้วก็ตรงเนี้ยคือแนวต้านถูกไหมครับ เราจะสังเกตเห็นว่ากราฟเนี่ยมีการทะลุแนวรับลงมา แล้วในจังหวะเด้งนะฮะ อ่ะ ในจังหวะเด้งเนี่ยครับ นะฮะ ในจังหวะเด้งเนี่ยติดแนว trend line ด้วย ก็คือแนวต้าน trend line นะครับ หลุดแนวรับที่เป็นแนวนอน แล้วก็ติดแนวต้านที่เป็นแนวเฉียงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงฮะ เราเห็นโซนนี้เปิด sell ได้เลยครับ วาง stop loss ไว้แค่ไหนฮะ วาง stop loss ไว้เท่านี้พอฮะ อ่ะ วางไว้หกร้อย point ก็ได้ครับ ราคาทองคำเนาะ แล้วก็ดูว่าแนวแนวรับอันถัดไปคือตรงไหน แนวรับอันถัดไปคือตรงนี้ ถูกไหมครับ แนวรับอันถัดไปคือตรงนี้นะครับ เราก็แค่นะครับ ปิดที่แนวรับตรงนี้ครับ จบเลยนะฮะ ปิดที่แนวรับตรงนี้นะครับ ก็ได้กำไรและ พันสี่ร้อย นะ risk reward หนึ่งต่อสองหน่อยๆนะครับ อ่ะ เราลองมาดูต่อครับ สมมติพอเราเห็นว่าน้องเขาหลุดอีกแล้วแนวตรงนี้นะครับ อ่ะ หลุดแนวรับตรงนี้อีกแล้ว อ่ะ เราไปดูก่อนว่าแนวรับถัดไปคือตรงไหนนะ แนวรับถัดไปที่ควรจะเป็นคือตรงนี้ นี่คือกรอบราคานี้นะครับ แนวรับถัดไปที่ควรจะเป็นคือกรอบราคานี้นะครับ อ่ะ ทำไมถึงเป็นกรอบราคานี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตรงนี้ครับมันเป็นแนวรับ ซึ่งแนวรับตรงนี้เขาจะเรียกว่า demand zone แต่ demand zone เดี๋ยวเราจะเรียนกันใน อี พี ถัดไปนะฮะ อ่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าเอาเป็นว่าเราเข้าใจว่ากราฟเนี่ยมีการหลุดแนวรับตรงนี้ออกมา จังหวะที่กราฟหลุดแนวรับเนี่ย กราฟจะทำหน้าที่เป็นแนวต้านถูกไหมครับ อ่ะ เราก็จะเข้า sell ตรงนี้ฮะ แล้วก็วาง เอส แอล ไว้แค่ หกร้อย point วาง ที พี ไว้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ วาง ที พี ไว้ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ ชุดนี้เราก็ได้เงินอีกแล้ว เห็นไหม อันนี้คือคำว่าแนวรับแนวต้านนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย พอตรงเนี้ยปิดที่แนวรับถัดไปถูกไหมครับ พอปิดที่แนวรับถัดไปนะครับ เราสังเกตเห็นละ ตรงเนี้ยมีการทดสอบกันหนึ่งครั้งนะฮะ ตรงนี้มีการทดสอบกันหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ แนวรับนี้มีการทดสอบหนึ่งครั้ง จริงๆแล้วเนี่ยสองครั้งแล้วนะฮะ อ่ะ ทดสอบสองครั้ง แล้วก็มีการทดสอบกันครั้งที่สาม จังหวะที่มันมีการทดสอบกันครั้งที่สี่เนี่ย มันจะเป็นไส้เล็กๆ เห็นไหมฮะ ถ้าไปถ้าเราดูใน time frame สัก เอ็ม สิบห้า นาทีเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าตรงเนี้ย คือจังหวะที่เราต้องเข้าซื้อนะฮะ เพราะเรามีความรู้รับต้านไงฮะว่าตรงเนี้ยคือแนวรับ เราสังเกตเห็นแล้วว่าแนวเนี้ยไม่ผ่าน พอเราพอเราพอเราเห็นว่าราคาเนี่ยมันไม่ผ่านแล้วมันเป็นแนวรับใช่ไหมครับ เราก็กด buy ตรงนี้เลยฮะ นะฮะ อ่ะปิด ที พี ที่แนวต้านถัดไปนะฮะ เอส แอล วางไว้ อ่ะ หลุดเส้นนี้นะครับ เจ็ดร้อย point ที พี สองพัน เนี่ยครับ คือลักษณะของการเทรดแนวรับแนวต้านนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ อ่ะ นะฮะ แบบง่ายๆเลยนะครับ อืม น่าจะเห็นภาพกันเนาะสำหรับ อี พี นี้นะครับ ในเรื่องของพื้นฐานแนวรับแนวต้านนะครับ ก็นะครับ ถือว่าจบไปแล้วนะครับ ก็คือคำว่าแนวรับแนวต้านนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ได้ดูคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมแชร์กดไลค์และกด Subscribe สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นฐานนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ลองไปฝึกฝนแล้วก็ทำการบ้านดูนะครับสำหรับทุกท่านที่เรียนด้วยเช่นกันเนาะแล้วเราพบกันนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับอ่า